สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยก็คือ รหัสรถยนต์ 3 หลักบนป้ายทะเบียนรถในไทยนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรามีเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของรหัสพวกนี้อยู่
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาถอดรหัสกัน ว่าตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วทำไมมันถึงสำคัญ
ค่ะ หลายคนอาจจะมองข้ามไป คิดว่าเป็นแค่ตัวเลขธรรมดา
ใช่ครับ เคยสังเกตกันไหมครับ ตัวเลข 3 หลักเนี่ยมันไม่ใช่เลขสุ่มนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนโค้ดลับที่บอกว่ารถคันนี้ใช้ทำอะไร มีวัตถุประสงค์แบบไหน
อืเอกสารนี้อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า มันคือระบบจำแนกประเภท แล้วก็ลักษณะการใช้รถยนต์
ครับผม โครงสร้างหลักๆ เลยนะฮะ ก็คือเลข 3 หลักนี่แหละ
ค่ะ
ตัวแรกสุดเนี่ยจะบอกประเภทรถแบบกว้างๆก่อน อย่างเช่น เป็นรถยนต์นั่งนะ เป็นรถโดยสาร หรือว่าเป็นรถบรรทุก
อ๋อ แบ่งกลุ่มใหญ่ ๆ ก่อน
ใช่ครับ ส่วน 2 หลักหลังเนี่ยจะเจาะจงลงไปอีกว่า เป็นการใช้งานแบบไหน
เช่นแบบใช้ส่วนตัวหรือว่าเอาไปใช้ทำธุรกิจการค้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เช่น ใช้ส่วนบุคคลหรือใช้ในเชิงพาณิชย์
ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆในระบบนี้ก็คือการที่มันพยายามแยกให้ชัดเจนเลย
แยกเรื่องการใช้งานส่วนตัวออกจากการใช้งานเชิงพาณิชย์
ใช่ค่ะ ซึ่งการแยกแบบนี้เนี่ยเอกสารชี้ว่ามันมีผลตามมาหลายอย่างเลย
งั้นเราลองมาดูตัวอย่างรหัสเด่นๆ ที่เอกสารระบุไว้หน่อยไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ดีเลยค่ะ
อย่างรหัสที่เจอบ่อยสุดๆ เลย ก็น่าจะเป็น 210 อันนี้คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั่วไป
ค่ะ รถเก๋งรถบ้านที่เราขับกันนี่เอง
ใช่ครับผม ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มเชิงพาณิชย์ก็จะมีอย่างเช่น 220
220 นี่คือ
อันนี้จะเป็นรถยนต์โดยสารที่ใช้เพื่อการพาณิชย์ อารมณ์แบบรถทัวร์รถบัสอะไรพวกนั้นครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มี 320 ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ 320 ก็คือรถยนต์บรรทุกที่ใช้เพื่อการพาณิชย์ หรือพวกรถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อขนส่งสินค้า
ค่ะ ชัดเจนเลยมันแยกตามประเภทรถก่อนแล้วค่อยบอกว่าใช้ทำอะไร
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะครับ อย่างกลุ่มรถจักรยานยนต์ ก็จะเป็นรหัสขึ้นต้นด้วยเลข 6
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ก็มีรหัสแยกย่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ มีตั้งแต่ 601 ใช้ส่วนบุคคล 602 ใช้เพื่อการพาณิชย์ แล้วก็ 630 อันนี้คือรถรับจ้าง หรือพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เราคุ้นเคย
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ยังมีอีกครับ อย่าง 730 อันนี้ระบุชัดเลยว่าเป็นรถแท็กซี่
ค่ะ แท็กซี่มิเตอร์
แล้วก็มีกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม 8XX อันนี้เหมือนเป็นหมวดหมู่เบ็ดเตล็ด
เบ็ดเตล็ดนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่รถป้ายแดง รหัส 801 รถพยาบาล 802 หรือแม้กระทั่งรถที่ใช้ในการเกษตรก็ 804 ครับ
โห ครอบคลุมเยอะมากเลยค่ะ แสดงว่าการจำแนกที่ละเอียดขนาดเนี้ย มันต้องมีเหตุผลสำคัญแน่
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับประเด็นหลักที่เอกสารนี้เน้นย้ำเลย
ๆ เรื่องการประกันภัยรถยนต์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรื่องประกันภัยนี่แหละ คือสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังรหัสพวกนี้
เหมือนกับว่ารหัสพวกนี้มันเป็นการกำหนดโปรไฟล์ความเสี่ยงเบื้องต้น ให้กับรถแต่ละคันตั้งแต่ตอนจดทะเบียนเลย
ใช่ครับ อธิบายง่ายๆก็คือบริษัทประกันเนี่ยเขาจะใช้รหัสพวกนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในการคิดเบี้ยประกัน
อ๋อ ค่ะ
รถที่รหัสบอกว่าใช้ส่วนบุคคลอย่าง 110 เนี่ย โดยทั่วไปก็จะถือว่าความเสี่ยงน้อยกว่า เบี้ยประกันก็จะถูกกว่าหน่อย
ถูกต้องค่ะ เทียบกับกลุ่มที่ใช้งานหนักกว่า หรือมีความเสี่ยงตามลักษณะงานสูงกว่า อย่างพวกรถรับจ้าง สาธารณะ
เช่นแท็กซี่ 730 หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 630
ใช่ค่ะ หรือรถที่ใช้เชิงพาณิชย์อย่างรถขนส่งสินค้า 320 รถโดยสาร 220 พวกนี้มีความเสี่ยงสูงกว่า เบี้ยประกันก็จะแพงขึ้นตามโปรไฟล์ความเสี่ยงที่รหัสมันบอกไว้เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม และนี่ก็นำมาสู่จุดที่ต้องระวังมาก ๆ ที่เอกสารเตือนไว้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ คือเรื่องของการแจ้งข้อมูลให้ตรงกับความเป็นจริง
หมายถึงตอนทำประกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเราแจ้งลักษณะการใช้งานรถตอนทำประกัน ไม่ตรงกับรหัส หรือไม่ตรงกับการใช้งานจริง เช่น แจ้งว่าเป็นรถส่วนบุคคล รหัส 110 แต่จริง ๆ แล้วแอบเอาไปขับรับจ้าง หรือใช้ขนส่งสินค้าเป็นประจำ
อือหือ
พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย บริษัทประกันเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะคะ ที่จะปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้
อ้าว ปฏิเสธได้เลยเหรอครับ
ได้ค่ะ เพราะถือว่าเราแจ้งข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญไม่ตรงกับความจริง ซึ่งมีผลต่อการประเมินความเสี่ยงและเบี้ยประกัน
โห เรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคแล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ มันตอกย้ำว่าการจัดประเภทตามรหัสพวกนี้มันผูกกับความรับผิดชอบทางการเงินจริง ๆ ในมุมมองของทั้งภาครัฐและบริษัทประกันตามที่เอกสารนี้ระบุไว้เลย
งั้นก็สรุปได้ว่าการเข้าใจความหมายของรหัสเหล่านี้ แล้วก็การแจ้งข้อมูลตามความเป็นจริงเนี่ยสำคัญมากๆ มีผลโดยตรงต่อความคุ้มครองที่เราจะได้รับ
ใช่เลยค่ะ โดยรวมแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกเอกสารครั้งนี้ก็คือ รหัสรถยนต์ 3 หลักเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะคะ
ครับ
แต่มันคือการกำหนดบทบาทกำหนดหน้าที่ แล้วก็ระดับความรับผิดชอบเบื้องต้นให้กับรถทุกคัน ซึ่งส่งผลโดยตรงเลยกับเรื่องสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างเรื่องประกันภัย ที่มันผูกกับความเสี่ยงในการใช้งานจริง ๆ ตามที่รหัสบ่งชี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับทีนี้ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกกันในวันนี้ ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือนอกจากเรื่องประกันภัยที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การที่ประเทศไทยมีระบบจำแนกประเภทรถยนต์ที่ละเอียดมากๆ แบบนี้ ที่เอกสารอธิบายไว้เนี่ย มันน่าคิดต่อว่าอาจจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในมิติอื่น ๆ ได้อีกไหม
อ๋อ น่าสนใจค่ะ เช่นเรื่องอะไรคะ
เช่นอาจจะเอาไปใช้ในการวางผังเมือง การจัดการจราจร หรือการวางแผนพวกโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตอะไรแบบนี้นะครับ
อืม เป็นไปได้นะคะ เพราะข้อมูลมันละเอียดพอสมควรเลย
ใช่ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าจะลองขบคิดกันต่อยอดจากข้อมูลที่เราได้คุยกันในวันนี้ครับ